ครับ นะครับขอบคุณครับ
นี่ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับเสียเปรมเสียบรรจงมา เฟอรารี่ครับสวัสดีครับผม
เอ้ย
โอ้วันนี้นี่สองเสียมาเชียร์เองเลย
เยี่ยมเออ
ใช่ครับ
อัดฉีดเท่าไหร่วะเนี่ย
วันนี้ก็แสนกว่าครับยังไม่ได้รู้เลยเท่าไหร่ครับแสนกว่า
แสนกว่ามีใครอัดฉีดบ้าง
มีเสียแขกแล้วก็ใครคนก็ไม่รู้ครับ
มีคนโทรมาอัดฉีดเรา
ใช่ครับ
แต่เบ็ดเสร็จเนี่ยแสนกว่าเลย
ประมาณ120,000
ประมาณ
130,000
150,000ประมาณ
ก่อนหน้านี้ที่พี่ไปค่ายสัมภาษณ์เฟอรารี่บอกว่ากำลังปรับสไตล์
ใช่ครับ
ตอนนี้เริ่มเห็นผลแล้วใช่ไหม
ครับก็เริ่ม
พัฒนาไปเรื่อยๆครับ
เพราะน้ำหนักด้วยครับก็มันคิดได้ทำได้ครับ ถ้าเกิดบีบเยอะกลางวันโอ้โห ออกแบบไม่มีน้ำหนักอาวุธไม่มีน้ำหนัก
คือเราเลยบอกว่าสองรอบที่แล้วที่ต่อยกับทักษิณเล็กกับยอดเหล็กเพชรเนี่ยบีบเรามากเกินไป
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็มันอาวุธมันเบาหมด
ตอนนี้ weight เก่งที่สุดเราคือ weight นี้เลยป่ะ
ใช่ถ้ากลางวันก็142
112ดีที่สุด
ไม่เกินเนี่ยครับ
โอ้ โหถือว่าพัฒนาเยอะมากๆในอนาคต เราจะมีโอกาสเห็นเฟอรารี่เป็นมวย fighter มากกว่านี้ไหม
ก็เสียก็เขาให้ปรับให้เป็นมวย fighter ครับ
ครับ วันนี้เราก็เห็นนะว่ามีการเปลี่ยนเกมเดินเข้าหาฤทธิเทวดาด้วย
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็อาวุธครบเครื่องมากขึ้น
ครับ
ตั้งเป้ายังไงบ้างเฟอรารี่อยากชิงแชมป์ไหม
ก็อยากได้แชมป์ไม่ดีมาตรฐานนักเส้นเหมือนกันครับ
ครับเราเคยเป็นแชมป์อะไรมาบ้างไหมครับ
เคยเป็นแชมป์ช่องเจ็ดสีอย่างเดียว
ช่องเจ็ดสี
รุ่น135 ปอนด์
เคยเป็น135 นะครับก็ตอนนี้ก็อยากจะเป็นอีกสักเส้นหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
เอารุ่นไหนดี
<laughs> ก็มี140ก็ได้แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
140ยังทำได้อยู่ถ้าชิง140ก็ยังบีบลงมาได้ นะครับอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้าง
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ก็ผมก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่ให้ต่อยให้สนุกขึ้นอยู่ครับ ครับก็ขอบคุณที่ช่วยเชียร์
ครับผมนี่ครับเฟอรารี่ครับนักชกจากสุราษฎร์ นะครับโอ้โหอัดฉีดไปแสนกว่าๆครับตอนนี้ก็ถือว่าพัฒนาได้ดีขึ้นครับ
เป็นไงบ้าง
เอาชนะฤทธิเทวดาลงมาได้แบบสวยงามเลยครับ
ผ่านไหม
คือแต่อัดฉีดครับแต่